พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อรำพึงในวันอังคาร ของสัปดาห์ที่สามสิบสามนี้ ข้อรำพึงข้อแรกมาจากหนังสือมัคคบี หนังสือนี้ฉายให้เราเห็นคนที่มีความเชื่อในพระเจ้า เขาจะไม่ยอมทำผิดพระบัญญัติของพระองค์ เขายอมตายดีกว่าทำเคืองน้ำพระทัยของพระองค์ มียิวคนหนึ่ง ชื่อเอเลเอเลอาชาอายุเก้าสิบปีแล้ว เขาเดินไปที่ทรมานอย่างกล้าหาญ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ชาวอิสราเอล และเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำ และแห่งคุณธรรมแก่ทั้งผู้ใหญ่และเยาวชน เมื่อวานนี้เราก็ได้ยินว่ามี ชาวอิสราเอลไม่น้อย ที่ต้องการรักษาชีวิตจึงได้ทำตามสิ่งที่กษัตริย์ได้สั่งให้ทำและเขาก็มีชีวิตอยู่แต่หลังจากนั้นเขาจะไปพบพระเป็นเจ้าได้อย่างไรจริงไหมพี่น้อง เพราะเขาทรยศต่อพระองค์ไง ส่วนพระวรสารวันนี้ เราก็เห็นว่าเมื่อพระเยซูเจ้าเข้าเมืองเยริโค ทุกคนอยากจะเห็นพระองค์ ก็พากันเบียดเสียดมา เพื่อจะได้เห็นพระองค์จะได้ยินพระองค์พูด แต่มีคนหนึ่งที่อยากเห็นพระองค์มากที่สุด เขาชื่อศักเคียส แม้ศักเคียสจะเป็นหัวหน้าคนเก็บภาษี แต่เขายอมเสียเกียรติ เขาปีนขึ้นต้นมะเดื่อเทศ เพื่อจะได้มีโอกาสมองเห็นพระเยซูเจ้าชัด เมื่อพระองค์เดินมาพระองค์ก็เงยหน้าขึ้นมองหาเขา และบอกให้เขารีบลงมา เพราะพระองค์จะไปพักที่บ้านของเขาในวันนั้น เมื่อเขาได้โอกาสพบกับพระองค์แล้ว เขาก็แสดงออกถึงน้ำใจว่า ก็จะยกส่วนหนึ่งให้แก่คนจน แล้วก็ ถ้าหากว่าเขาทำผิดต่อใครเขาจะจ่ายสี่เท่า นี่ก็แสดงว่าเขาได้กลับใจ และเขาก็ได้พบกับความรอดในวันนั้นที่บ้าน ที่พระเยซูเจ้าได้มา ทานอาหารด้วยนั้นนะ พี่น้องครับ พี่น้องต้องการเห็นพระเยซูเจ้าไหม และพี่น้องลงทุนลงลงทุนลงแรงมากแค่ไหน เพื่อจะได้เห็นและต้อนรับพระองค์ เพราะอย่างน้อย พี่น้องก็ควรจะมาพบกับพระองค์ในวันอาทิตย์ และวันนั้นจะแดดออกฝนตก หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าพี่น้องบอกว่า พระเยซูเจ้านั้นมีความสำคัญมาก พี่น้องก็จะมีเวลา และจะลงทุนลงแรงเพื่อจะได้มาพบพระองค์ นี่ต่างหากพี่น้องเป็นการเตรียมตัวไปพบกับพระองค์ในวันสุดท้ายของชีวิต สองอาทิตย์นี้ก็พูดถึงเรื่องความตาย เรื่องการที่เราจะพบกับพระผู้เป็นเจ้า ถ้าหากเรายังไม่พร้อม ตอนนี้เรามีเวลาอยู่ใช่ไหมครับ ต้องรีบเร่งที่จะทำสิ่งที่ควรทำ และดังนี้ วันที่เรา ถึงแก่กรรมก็จะเป็นวันที่เรามีความสุขใจ เพราะเราได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าแล้ว ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ